ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่นะครับ นี่ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศ นี่ลูกค้าจะมารับรถคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ แสงอาจจะไม่พอครับ ครับ ได้มาดูบรรยากาศการรับรถนะ MU-X MU-X ตัว 60 ปี ปี 16 17 นี่แหละนะ ประมาณ 17 อ้าว วันนี้ลูกค้าก็จะมารับรถ รับรถ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มมาก คุ้มมากนะ ซื้อป้ายแดงก็ไม่ได้แบบนี้ คือว่าจั่งซั้นล่ะครับ เอา กันโคลงกันย้วย พวกสปริง พวกสปริงอะไรต่างๆ เนี่ย จัดชุดมาให้เรียบร้อยนะครับ นุ่มนะ นุ่มแล้วก็พอดีด้วย ได้มีป้ายเด็กอยู่ข้างหลัง พอดีเขามีลูกอ่อนลูกน้อยด้วย โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าเนื้อคู่ เนื้อคู่กันนะ เนื้อคู่กัน พอดี มันบรรจบกันพอดีเลย คนจะได้นะ มันก็จะได้เป็นเนื้อคู่กัน งามงามพุ้นล่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการพิธีการส่งมอบนะครับ กับที่ร้านครับ ก่อนหน้านั้นก็ขายไปนะ 600,000 กว่าบาทนะ คันนี้ก็ 600,000 กว่าบาทเหมือนกัน คันนี้ซื้อสดสิครับ เอา ซื้อสด ซื้อสด บ่ได้เซ็นดอกตัว โอ้ สิเซ็นไหน ซื้อสด ซื้อสด นี่ จบเลย จบ จบ จบแบบไหนล่ะครับ จบแบบเท่ๆ ขับออกไฮเวย์ ไปกันสองคน <laughs> เจ้าก็ว่าไป เออ ไปหลายคนอยู่เด้ล่ะ สี่คนหมดละ นะ เพิ่นมา มีลูกน้อยมานำครับ นี่มาได้ มาได้ มาดูได้นะครับ ตอนนี้ก็พวกเจ็ดที่นั่งอะเหลืออยู่คันเดียว <laughs> ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ นั่นแหละ ปี 15 บ่แน่นะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เอามารายงานพิเศษ เดี๋ยวจะหลงเลยละวันนี้ เมื่อสักครู่นี้ก็มีลูกค้ามาเจ้าหนึ่งมา ครับ นี่ก็คือหลังจากที่ลองรถแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะยังไง ก็นี่มาถ่ายล่าสุดให้ท่านได้ดูกับคันนี้แหละ อันนี้ก็รถคัดมา ครับ นี่บรรยากาศหลังร้าน หลังร้านครับ ความคุ้มค่ายังไงอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันได้กันโคลงกันโยกกันเยก <laughs> เจ้าก็ว่าไป ดิสเบรกหน้าหลัง นั่นแหละ มีความนุ่มนะ มีความนุ่มหนืดดี เพราะว่าเขากันโคลงอะไรมาแล้วใน ความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นอีกนะ ถ้าเมาขับด้วยครับ เอา <laughs> ก็อย่าไปขับแม้ คันเมาก็ได้ ก็นอนอยู่บ้านหมดเนี่ย จักหน่อยนี่ก็ปีใหม่แล้ว จะปีใหม่แล้วนะครับ อย่าไปกินเหล้าหลาย <laughs> เจ้าก็เว้าไป เอาอีหลีละ ก็หวังดีเนาะ เอา นี่มาซื้อรถนี่ละ ลุงน้อยรถบ้านในเมืองชัยภูมินี่ก็มอบรางวัลสิ่งดีๆให้กับเจ้าของนี่ ได้ของใหม่ ได้รถปีใหม่นะ รถเกรดเอ เกรดเอ นี่ก็ล่ำลาลูกค้านะครับ อ่ะ ยังไงก็เข้ามาดูนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ อยากซื้อรถดีรถสวยรถถูกได้มาตรฐานก็มานี่นะ ร้านลุงน้อยรถบ้านครับผม การรับประกันเครื่องดีๆ ให้ด้วยครับ ไปแล้วครับ